ระบบหมุนเวียนเลือดเปรียบเสมือนระบบขนส่งที่ทำหน้าที่ในการลำเลียงเลือดและน้ำเหลืองไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย ซึ่งในระบบหมุนเวียนเลือดมีอวัยวะและโครงสร้างที่สำคัญได้แก่ เลือด หลอดเลือด และเลือดค่ะ เรามาทำความรู้จักกับหัวใจเลยค่ะ หัวใจเป็นอวัยวะที่พัฒนามาจากหลอดเลือด ทำหน้าที่สูบฉีดเลือดไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย ซึ่งหัวใจอยู่ภายในช่องอกระหว่างปอดทั้งสองข้าง อยู่ค่อนไปทางซ้ายเล็กน้อย โดยหัวใจจะอยู่ในเยื่อหุ้มหัวใจ ซึ่งในเยื่อหุ้มหัวใจจะมีของเหลวในถุงเยื่อหุ้มหัวใจเพื่อป้องกันการเสียดสี โดยหัวใจของมนุษย์นั้นแบ่งออกเป็น4ห้อง ได้แก่ ห้องที่1คือห้องบนขวา เป็นห้องที่รับเลือดที่มีออกซิเจนต่ำหรือเลือดดำทั่วร่างกาย โดยจะรับจากหลอดเลือด2หลอดคือ Superior Vena Cava จะลำเลียงเลือดดำจากส่วนบนของร่างกาย ได้แก่ ศีรษะ แขน เข้าสู่หัวใจ และ Inferior Vena Cava จะรับเลือดดำจากส่วนล่างของร่างกาย ได้แก่อวัยวะภายในและขา ห้องที่2คือ หัวใจห้องล่างขวา ทำหน้าที่รับเลือดจากหัวใจห้องบนขวา แล้วนำเลือดไปฟอกที่ปอด ห้องที่3คือ หัวใจห้องบนซ้าย เป็นห้องหัวใจที่มีขนาดเล็กที่สุด มีหน้าที่รับเลือดที่ฟอกแล้วจากปอด แล้วส่งต่อไปยังหัวใจห้องล่างซ้าย และหัวใจห้องที่4คือหัวใจห้องล่างซ้าย เป็นหัวใจที่มีขนาดใหญ่ที่สุด มีผนังหนาที่สุด เพราะทำหน้าที่ในการรับเลือดจากหัวใจห้องบนซ้าย แล้วสูบฉีดเลือดไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย มาทำความรู้จักกับลิ้นหัวใจกันค่ะ ลิ้นหัวใจทำหน้าที่ในการควบคุมทิศทางการไหลเวียนของเลือด ให้ไปในทิศเดียวกัน เพื่อไม่ให้มีการไหลย้อนกลับ โดยลิ้นหัวใจหลักๆที่สำคัญจะมีอยู่4ที่คือ 1. ลิ้นไตรคัสปิด จะมีลักษณะเป็นแผ่นบางๆ 3 แผ่นประกบกัน อยู่ระหว่างหัวใจห้องบนขวาและห้องล่างขวา 2. ลิ้นไบคัสปิดหรือลิ้นไมตรัล มีลักษณะเป็นแผ่นบางๆ 2 แผ่นประกบกัน อยู่ระหว่างหัวใจห้องบนซ้ายและหัวใจห้องล่างซ้าย 3. ลิ้นพัลโมนารีเซมิลูนา มีลักษณะเป็นถุงคล้ายพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว 3 ถุงประกบกัน อยู่ระหว่างหัวใจห้องล่างขวาและหลอดเลือดพัลโมนารี 4. ลิ้นเอออร์ติกเซมิลูนา เป็นถุงคล้ายพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว 3 ถุงประกบกัน โดยอยู่ระหว่างหัวใจห้องล่างซ้าย และหลอดเลือดเอออร์ตา ต่อไปมาทำความรู้จักกับหลอดเลือดกันค่ะ หลอดเลือดทำหน้าที่ลำเลียงเลือดเข้าออกจากหัวใจ และลำเลียงเลือดไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย หลอดเลือดแบ่งออกเป็น 3 ชนิด โดยหลอดเลือดที่ลำเลียงเลือดออกจากหัวใจเรียกว่าหลอดเลือดอาร์เทอรี หลอดเลือดที่ลำเลียงเลือดกลับสู่หัวใจ เรียกว่าหลอดเลือดเวน และหลอดเลือดที่เชื่อมระหว่าง artery และ vein เรียกว่าหลอดเลือดฝอย มาดูความแตกต่างของหลอดเลือดกันค่ะ 1. หลอดเลือด artery หลอดเลือด artery จะนำเลือดออกจากหัวใจ โดยส่วนใหญ่จะเป็นเลือดที่มีออกซิเจนสูง หรือเลือดแดงนั่นเองค่ะ ยกเว้นหลอดเลือด pulmonary artery คือหลอดเลือดที่ลำเลียงเลือดจากหัวใจห้องล่างขวาไปยังปอด ซึ่งเป็น artery ชนิดเดียวที่ลำเลียงเลือดดำ หลอดเลือด artery มีผนังหนา มีความแข็งแรงยืดหยุ่นได้ดี ไม่มีลิ้นกั้นภายในหลอดเลือด โดยหลอดเลือด artery มี 3 ขนาดคือ aorta มีขนาดใหญ่ที่สุดอยู่ใกล้หัวใจมากที่สุด จากนั้นจะแตกแขนงเล็กลงเป็นหลอดเลือด artery และหลอดเลือด arteriole เป็นหลอดเลือดที่แตกแขนงออกมาจาก artery ที่มีขนาดเล็กที่สุด และนำเลือดเข้าสู่หลอดเลือดฝอย 2. หลอดเลือด vein จะนำเลือดจากส่วนต่างๆ กลับเข้าสู่หัวใจ ส่วนใหญ่บรรจุเลือดที่มีออกซิเจนต่ำ มีสีคล้ำหรือเลือดดำ ยกเว้นหลอดเลือด pulmonary vein คือหลอดเลือดที่ลำเลียงเลือดจากปอดเข้าสู่หัวใจห้องบนซ้าย ซึ่งเป็นหลอดเลือด vein ชนิดเดียวที่ลำเลียงเลือดแดง มีผนังบาง มีลิ้นกั้น เพื่อป้องกันการไหลย้อนกลับ 3. หลอดเลือดฝอย เป็นหลอดเลือดที่มีขนาดเล็กที่สุด เชื่อมต่อระหว่างหลอดเลือด artery และหลอดเลือด vein หลอดเลือดนี้จะสานเป็นร่างแหแทรกอยู่ตามเนื้อเยื่อบริเวณต่างๆของร่างกาย มีผนังบางและผนังของหลอดเลือดฝอยเป็นบริเวณที่มีการแลกเปลี่ยนแก๊สและสารต่างๆ ระหว่างเลือดกับเซลล์โดยวิธีการแพร่ และการลำเลียงเข้าออกของหัวใจ เริ่มจาก superior vena cava และ inferior vena cava จะนำเลือดดำที่มีออกซิเจนต่ำเข้าสู่หัวใจห้องบนขวา จากนั้นหัวใจห้องบนขวาจะบีบตัว ให้เลือดไหลเข้าสู่หัวใจห้องล่างขวา ลิ้นไตรคัสปิดก็จะเปิด เพื่อให้เลือดไหลเข้าไปยังหัวใจห้องล่างขวาได้ เมื่อหัวใจห้องล่างขวาบรรจุเลือดเต็ม ลิ้นไตรคัสปิดก็จะปิด หลังจากนั้นหัวใจห้องล่างขวาจะบีบตัว และลิ้นหัวใจ พัลโมนารีเซมิลูนาจะเปิดออก ให้เลือดไหลไปยังหลอดเลือดพัลโมนารีอาร์เทอรี และหลอดเลือดจะถูกลำเลียงไปยังปอด เพื่อแลกเปลี่ยนแก๊ส จากนั้นเลือดจะถูกฟอก แล้วในปอดจะกลายเป็นเลือดแดง จะถูกลำเลียงในหลอดเลือดพัลโมนารีเวนเข้าสู่หัวใจห้องบนซ้าย เมื่อหัวใจห้องบนซ้ายรับเลือดจนเต็ม จะมีการบีบตัว แล้วลิ้นหัวใจไบรคัสปิดก็จะเปิดออก แล้วเลือดก็จะไหลเข้าสู่หัวใจห้องล่างซ้าย เมื่อมีเลือดบรรจุเต็มหัวใจห้องล่างซ้ายแล้ว ลิ้นหัวใจไบรคัสปิดก็จะปิด จากนั้น หัวใจห้องล่างซ้ายก็จะหดตัว ทำให้ ลิ้นเอออร์ติกเซมิลูนาเปิดออก เลือดก็จะไหลไปยังหลอดเลือดเอออร์ตา แล้วถูกลำเลียงไปทั่วร่างกาย เกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สและสารต่างๆ จนกลายเป็นเลือดดำ แล้วกลับเข้าสู่หัวใจห้องบนขวา แล้วจะเป็นวัฏจักรการหมุนเวียนเลือดแบบนี้ไปเรื่อยๆ การนำเสนอขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ